สวัสดีครับแม่หญิงครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของ แม่หญิงครับในงวดของวันที่ 1 ตุลาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ก็มีคุณออนครับได้ฝากตังมาให้คุณแม่หญิงครับ 2,000 บาทครับผมก็ได้นำมามอบให้คุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะขอบคุณมากคุณออน
ครับ
ที่แบ่งปันให้แม่ซื้อน้ำแดง ซื้อกับข้าวไปสร้างบุญจ้ะขอบคุณมากจ้ะงวดนี้ขอให้คุณออน ถูกทุกงวดนะจ๊ะขอให้ปังๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงจ้าขอบคุณจ้า
สาธุครับ
สาธุ
ครับ แล้วก็มี FC หลายๆท่านครับฝากผมมาถามแม่ว่า ในช่วงนี้ กุมารทองเนาะก็คือองค์เทพเทวาไม่ได้มาเข้าฝันแม่หญิงแล้วหรือครับ
จ้ะ กุมารทองบอกว่าแม่ ใน3 เดือนผมจะขอเข้าพรรษาก่อนนะแม่ไม่ได้บอก จ้า
อ๋อ
ถ้าออกพรรษาวันไหนผมจะมาเหมือนเดิม แต่เป็นอย่างนี้ทุกปีจ้ะ
ครับเพราะว่าในช่วงที่แม่หญิงให้เลขแม่นๆน่ะก็คือกุมารองค์เทพเทวาจะมาบอกตลอดเนาะ
จ้าบอกตลอดจ้ะ
ในช่วงนั้น
ช่วงนี้ขอเข้าพรรษาก่อนเพิ่มบารมีก่อน
อืม ครับ อ๋ออันนี้คือสาเหตุเนาะ
จ้ะ สาเหตุแม่ไม่ได้บอกแต่แรกจ้ะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
คราวนี้วันนี้เนาะคุณแม่หญิงบอกว่าคุณแม่ก็ฝันแล้วครับ
จ้ะ
คุณแม่ฝันวันไหนนะครับ
แม่ฝันเมื่อคืนนี้จ้ะ
ครับโอเคเดี๋ยวให้คุณแม่เล่าแนวทางความฝันให้กับ FC ได้รับชมรับฟังเนาะครับแม่ครับ
จ้ะ
ว่าคุณแม่ฝันเห็นอะไรบ้างเนาะครับ
ช่วงนี้แม่ก็ เข้าพรรษาเนาะเข้าพรรษา3 เดือนยังไม่ครบกำหนดแม่ก็ต้อง ไปวัดทุกวันเหมือนกุมารทองจ้ะ ต้องทำพิธี กวาดลานวัดและก็แต่งจังหัน
ครับ
จ้ะทำทุกอย่างคืออยู่ในวัดนะจ๊ะ
อืม
พอดีแม่กลับบ้านกลางคืนมาแม่ก็ฝัน ว่าแม่นั่น แต่ง จังหันเสร็จถวายปูเสร็จแล้วก็มานั่งอยู่ที่พื้นในศาสตร์ ทีนี้แม่ก็หยาดน้ำอะไรเรียบร้อยให้เจ้ากรรมนายเวรให้ผู้มีพระคุณจ้ะ ทีนี้แม่ก็หันหลังไปเห็น เลขเขาเขียนไว้ในเก้าอี้อะจ้ะ
ครับ
จ้ะ เลข3 ตัว 2 ตัวจ้ะ
อืม
แม่ก็ถามว่ามีใครบ้างมาเขียนเลขไว้ตรงนี้ก็ไม่มีใครได้เขียน ทุกคนที่ไปวัดเขาไม่ได้เขียนและทุกคนเขาก็ไม่เห็นเห็นแต่แม่คนเดียวอะจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับครับ
ความฝันแม่มีแค่นี้จ้ะไม่ยาวจ้ะ
ครับ ก็คือว่าในความฝันแม่ในรอบนี้ก็ฝัน ประมาณนี้ครับ
จ้ะฝันประมาณนี้จ้ะ
ครับคือคุณแม่ฝันว่าตัวเองได้ไปทำบุญแล้วก็ไปถวาย
จ้า จังหัน
จังหันเนาะครับก็คือ
จ้ะ
นำข้าวแล้วก็อาหารไปถวายพระ
ผลไม้รากไม้น้ำแดงจ้ะ
ครับ
ทุกอย่างอะจ้ะ
ครับไปถวายพระเสร็จแล้วก็มานั่งตรงเสื่อ
จ้ะมานั่งหยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรและให้ผู้มีพระคุณต่อแม่จ้ะ
ครับ ครับ
ให้เขาสุขภาพแข็งแรง มีโชคมีลาภ
ครับ หลังจากนั้นคุณแม่ก็สังเกตเห็นตัวเลขที่เสื่อใช่ไหมครับแม่
ไม่ที่เก้าอี้อยู่ทางหลังแม่จ้ะ
อ๋อก็คือเขาเขียนตัวเลขไว้
ในเก้าอี้เลยจ้ะ
ในเก้าอี้
จ้ะ
ครับเก้าอี้จะอยู่ตรงข้างหลังของคุณแม่
อยู่ข้างหลังจ้ะ
ครับคุณแม่หันไปเห็นพอดี
เหมือนว่าให้แม่หันไปมองคนเดียวอย่างนี้จ้ะ
ครับ คุณแม่ก็เลยถาม คนที่เข้าไปร่วมทำบุญด้วยว่าใครมาเขียนตัวเลขไว้ตรงนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้เขียน
จ้ะ เขาไม่ได้เขียน
ครับแล้วคนอื่นเขามองดูเขาก็ไม่เห็นเลข
เขาก็ไม่เห็นเขาก็ไม่รู้เขาก็ ไม่สนใจอะไรแต่แม่ก็เลย จำเอาไว้จ้ะจดและจำเอาไว้มาถึงบ้าน
ก็คือตัวเลขที่คุณแม่เห็น ที่เก้าอี้ก็คือ คุณแม่เห็นคนเดียว
เห็นคนเดียวคนอื่นเขาว่าเขาไม่เห็น
ครับ ไอ้มีตัวเลขอะไรบ้างครับแม่
มี2 3 4แล้วก็79 85จ้ะ
2 3 4แล้วก็79แล้วก็85
จ้ะ 85จ้ะ
อ๋อ
คืออย่างนี้จ้ะ เขาเขียนเลขให้แล้วเขาก็เขียนเบอร์โทรด้วยแต่ไม่ครบ
ครับ
จ้ะจำได้แม่นเลยเบอร์โทรแต่โทรไปแล้วมันไม่ครบอะจ้ะ
ไอเบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับแม่
เบอร์โทรมันมีอยู่2 2 2แล้วก็6 3 2
22632
จ้ะ
อ๋อครับครับ
มันมีแค่9ตัวจ้ะ
22632 มี5ตัว
จ้ะ จ้ะมีแค่นั้น
ปกติเบอร์โทรเราจะมีอยู่10ตัวเนาะ
จ้ะไม่รู้แม่จะโทรไปที่ตรงไหน
ใช่ใช่ครับ
จ้ะ
อ๋อเบอร์โทรก็คือ22632
จ้ะ
ครับ แต่คุณแม่หญิง จะยึดเอาตัวเลขก็คือตัวที่ให้ผมเขียนแค่นี้ใช่ไหมครับแม่
จ้ายึดเอาแค่นี้จ้ะ
อ๋อครับก็คือตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือตัวเลข <coughs> ที่คุณแม่เห็นที่เก้าอี้เนาะ
จ้าที่เก้าอี้
ที่คุณแม่ไปทำบุญครับท่านผู้ชมก็คือ2 3 4ครับแล้วก็79ครับสลับ79ก็ให้ระวัง76ไปด้วยเนาะครับแล้วก็มี85ครับแล้วก็มีตัวเลขเพิ่มเติมอย่างที่คุณแม่บอกก็ ในความฝันเนี่ยคุณแม่จำได้แม่นเลยครับแต่ตัวเลขนะมันคล้ายๆเบอร์โทรแต่มันมีไม่ครบเนาะแม่เนาะ
มีไม่ครบจ้ะ
22632
ใช่จ้ะ
ครับ22632ครับท่านผู้ชมครับแต่คุณแม่บอกว่าให้พูดในคลิปเฉยๆแต่ คุณแม่จะเลือกเอาตัวเลขก็คือ ตัวนี้ที่ให้แนวทาง
จ้า ไม่ต้องเขียนเพราะว่ามันเยอะเกินไป
ครับ
ถ้าคุณ FC
ชอบ
ชอบก็ไม่เป็นไรจ้ะ
ครับค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะ
จ้าจ้า
ครับโอเคก็เอาตามที่คุณแม่บอกก็แล้วกันเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็คือแนวทางตัวเลขของคุณแม่หญิงเนาะครับก็จะมี2 3 4แล้วก็79ให้ระวัง76แล้วก็85ครับ ก็จะมีประมาณนี้ที่คุณแม่ชอบที่สุดเนาะครับแล้วก็เห็นชัดเจนในความฝันครับ
จ้า
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่เล่ามาก็คือความฝัน
จ้า
แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านครับเงินไหลนองทองไหลมาเนาะแม่เนาะครับ
จ้าสาธุ
ครับ ขอบคุณคุณแม่หญิงด้วยครับแม่
จ้าขอบคุณเขยอีสานใต้ที่มาเอาคลิปไปให้ FC ทุกท่านได้เสี่ยงโชคขอให้พิจารณานะจ๊ะ นี่คือความฝันถูกไม่ถูกก็แล้วแต่ ผู้ดูผู้ FC ทุกคนจ้ะ
ครับก็
พยายามจะให้ถูกอะจ้ะ
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายของคุณแม่หญิงเนาะเดี๋ยวผมมาติดตาม
จ้ะ
ความฝันของคุณแม่ให้อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเผื่อคุณแม่ได้ตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝาก FC ทุกๆท่านเนาะครับ
จ้า
สำหรับคอมเมนต์ที่ถามมาเนาะครับ ผมก็มาถามคุณแม่ให้แล้วครับที่เกี่ยวกับกุมารทององค์เทพเทวาเนาะครับก็คืออย่างที่คุณแม่บอกครับองค์เทพเทวาก็ช่วงนี้ก็คือ
จ้า
เข้าพรรษา3 เดือน
ขอเข้าพรรษาเพิ่มบารมีก่อน
ครับ 3 เดือนเนาะแม่เนาะ
จ้า3 เดือนเดี๋ยวก็ออกพรรษาแล้วจะเป็นอย่างนี้ทุกปีจ้ะ
ครับ ใช่ ล้าง อ๋อครับครับก็
จ้ะ
ชัดเจนเนาะแม่เนาะครับ
จ้าจ้า
โอเคครับก็ขอบคุณคุณแม่มากๆครับแม่ขอบคุณครับ
จ้ะขอให้ FC ทุกท่านอดใจรอนะจ๊ะ
สาธุครับแม่
เหลืออีก ไม่นานเดี๋ยวก็ออกพรรษาแล้วจ้ะ
ครับผม
ขอบคุณจ้า
เป็นฤาษี